Audio Jungle.
ข้าพเจ้านายธิติวุฒิ นาคุณทรง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2563 ถึงปัจจุบัน ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลกลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน และกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลโรงเรียนในอำเภอจัตุรัสจำนวน 5 เครือข่าย 46 โรงเรียน และโรงเรียนในอำเภอบำเหน็จณรงค์จำนวน 4 เครือข่าย 37 โรงเรียน การดำเนินงานของรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้างและการพัฒนากระบวนการการบริหารจัดการที่ดี ยึดการสร้างความเข้มแข็งด้วยการพัฒนาให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้การกระจายอำนาจ และการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่เป้าหมาย โดยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติงานในหน้าที่ MOU ระหว่างเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2563 ในการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสพฐ.ในระยะเวลา 1 ปี มีการดำเนินการตาม 3 องค์ประกอบ 14 ตัวชี้วัด ต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการที่ดี ด้วยการกำหนดทิศทางการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการองค์การในศตวรรษที่ 21 โดยใช้ TDIER Model สู่ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมดิจิทัล มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการบริหารและการจัดการศึกษานำสู่การปฏิบัติด้วยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้โปรแกรม Zoom สำหรับการบริหารจัดการในยุคดิจิทัล แก่ผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอจัตุรัส ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์การแห่งการเรียนรู้ การประชุมผ่านระบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การประชุมรับนโยบายจากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนมีความกระตือรือร้นในการศึกษา ค้นคว้าความรู้ มีความคิดเชิงระบบ และนำไปใช้ในการปรับปรุง และการพัฒนางานก้าวทันการเปลี่ยนแปลง เป็นประธานคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการทดลองการจัดการเรียนการสอนทางไกล และความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ตัวชี้วัดที่ 3 การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเพื่อการกระจายอำนาจในการบริหารและการจัดการศึกษาตามภารกิจ 4 ด้าน โดยมีรูปแบบวิธีการที่สามารถตรวจสอบและประเมินผลความสำเร็จได้ ดำเนินการโครงการไดรทรูตู้รับหนังสือราชการของโรงเรียนถึงสพป.ชัยภูมิเขต 3 โดยการขับรถยนต์มาจอดเทียบตู้แล้วหย่อนหนังสือราชการลงในตู้ เพื่อเป็นการช่วยลดการตรวจจุดคัดกรองของผู้มาติดต่อราชการตามมาตรการ Social Distancing มีระบบการส่งเสริมการสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของบุคคล ครอบครัว เอกชน และสถาบันสังคมอื่นอย่างมีประสิทธิภาพ มีการสร้าง พัฒนา และประสานเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษา ทั้งภายในและภายนอก องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารงานด้านวิชาการ กำกับติดตามการดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 กำกับดูแลโครงการปันน้ำใจโทรทัศน์เก่าสู่ห้องเรียน DLTV โรงเรียนสังกัดสพป.ชัยภูมิเขต 3 เป็นประธานการอบรมหลักสูตร ช่างซ่อมบำรุงและติดตั้ง อุปกรณ์รับสัญญาณทีวีภายใต้โครงการ DLTV R Service ส่งเสริมสนับสนุนการวัดผล ประเมินผล และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริม สนับสนุน และสร้างความเข้มแข็ง ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำวิจัย ส่งเสริมการวิจัย และนำผลการวิจัย ไปใช้ในการพัฒนางานวิชาการอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา พัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ประสาน ส่งเสริม ให้ชุมชน ท้องถิ่น และสังคม เป็นเครือข่ายและแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารงานด้านงบประมาณ ลงพื้นที่ตรวจความเสียหายของโรงเรียนในสังกัด ที่ประสบวาตภัย เพื่อนำข้อมูลมาพิจารณาขอจัดตั้งงบประมาณซ่อมแซมให้กับโรงเรียน ประชุมคณะกรรมการพิจารณา เสนอข้อรับการจัดสรรงบประมาณ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 เพิ่มเติม งบกระตุ้นเศรษฐกิจ ในการดำเนินการซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ ระบบไฟฟ้า ประปาภายในอาคารเรียน อาคารประกอบ โดยได้รับมอบหมายเป็นประธานในการพิจารณางบประมาณตามเกณฑ์ มีการจัดและใช้ระบบการบริหารด้านการเงินบัญชีและพัสดุอย่างชัดเจน โดยมีการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง นำมาใช้ในการบริหารงาน ทำให้งานมีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ ตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ ประธานคณะกรรมการกลางการสรรหาและคัดเลือกพนักงานราชการ ตำแหน่งครูผู้สอน จำนวน 12 อัตรา ร่วมวางแผนอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ พัฒนาส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพ ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ไหว้พระสวดมนต์ ด้วยความตระหนักถึงความรักในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และการเป็นข้าราชการที่ดี ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้โปรแกรม Zoom สำหรับการบริหารจัดการในยุคดิจิทัล แก่ผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอจัตุรัส เป็นประธานและบรรยายพิเศษ ในการประชุมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ของเครือข่ายโรงเรียนอำเภอจัตุรัส และอำเภอบำเหน็จนรงค์ กำกับติดตาม ดูแลการจัดทำข้อมูล Big Data บนเว็บไซต์ สพป.ชัยภูมิเขต 3 จัดกิจกรรม Big Cleaning Day รอบบริเวณอาคารสำนักงานทั้งสองอาคาร เพื่อร่วมมาตรการการป้องกันและการเผยแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 นำข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ศึกษาดูงาน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 จังหวัดชัยภูมิ ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสภายในหน่วยงาน ประชุมชี้แจงสร้างการรับรู้และการทำความเข้าใจการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ 5 การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ร่วมการประชุมคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 กตปน. ครั้งที่ 1/2563 มีการสรุปและรายงานผลการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจ 4 ด้าน องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิ์ผลการบริหารและการจัดการศึกษา ผลการบริหารและการจัดการศึกษาที่เกิดจากรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีหน้าที่ช่วยหรือมีส่วนร่วมตามบทบาทและภารกิจ บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เกิดขึ้น กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน ดังผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดต่อไปนี้ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยมีผู้บริหาร คุณครู และศึกษานิเทศ ได้รับคัดเลือกเพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี 2563 กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ โดยการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้เสียในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามกระบวนการบริหารงานของกลุ่มหน่วยในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้เก็บรวบรวมข้อมูล ข้าพเจ้า นายธิติวุฒิ นาคุณทรง ได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษา ให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้างและการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ดังการจัดทำแผนพัฒนาภายใต้ชื่อ รูปแบบการบริหารจัดการองค์การในศตวรรษที่ 21 โดยใช้ PDIA Model สู่ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมดิจิทัล ตอบสนองต่อทิศทางการพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 Students Star Champ มุ่งสู่ดาวดวงเดียวกัน 5 เป้าหมาย 15 จุดเน้น คุณภาพผู้เรียนคือเป้าหมายสูงสุด